อืม ตลาดโรงเกลือณวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เก้า หกห้า ถึงวันที่ สิบสอง เดือน สิบ หกห้า เราจะมาทำคอนเทนต์ ห้า ตลาดโรงเกลือ ห้า ไอ ดี ของเรากันนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง และถ้ามันมีของดีหรือของไม่ดี ผมจะมีงบให้ซื้อเพียงแค่ หนึ่ง อันเพียงเท่านั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีของดีให้แทบตายเลย แต่ว่ามีงบแค่ หนึ่ง อันเพียงเท่านั้นนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับผม
คลิปนี้สนับสนุนโดยเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไปกับ Mello Topup นะครับผมร้านบริการเติมเกมที่โคตรจะดีที่สุดในตอนนี้ มีเกมมากมายมากกว่า สิบ เกมนะครับให้เติมรวมถึง Valorant ด้วยนะครับโดยจะมีอยู่ สอง ระบบนะครับให้เลือกเติมไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเข้าทันทีนะครับโดยแจ้งกับแอดมินทางร้านนะครับผมหรือว่าจะเป็นระบบซื้อโค้ดจากทางร้านเนี่ยมาเติมเองนะครับหากใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @mellotopup หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับผมเติมเงินครั้งถัดไปเนี่ยเติมกับ Mello Topup นะครับ
ต้องกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX วันนี้มาแปลกไหมวันนี้เป็นการอัดหน้าจอของเกมครั้งแรกเลยนะครับผมแล้วก็ใช้โปรแกรมที่มันแตกต่างออกไปจากโปรแกรมเดิมนะครับการอัดเสียงก็แตกต่างออกไปจากการอัดเสียงแบบเดิมนะครับอาจจะไม่ชินหน่อยถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคเกริ่นมาค่อนข้างยาวจริงๆอ่ะต้นคลิปบอกไปแล้วนะครับว่า ห้า ไอ ดี นะครับผมจะมาเปิดตลาดกลางคืนนะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับและซึ่ง ห้า ไอ ดี นี้เป็น ห้า ไอ ดี หลักของผมเองนะครับและทั้ง ห้า ไอ ดี นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีของเข้าดีแค่ไหนก็ตามนะครับผมจะซื้อเพียงแค่ หนึ่ง ชิ้นจาก ห้า ไอ ดี เพียงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรที่มันจะให้เราเนี่ยได้เปตังแบบโอ้โหมหาศาลซื้อตั้งหนึ่งอันกันบ้างนะครับผมและของเพื่อนๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างก็อย่าลืมเม้นไว้ใต้คลิปบอกผมหน่อยนะครับโอเค ไอ ดี แรกนะครับผมเป็น ไอ ดี ที่ผมเพิ่งสร้างมาล่าสุดกับตัวของ The FEONYX นะครับ ไอ ดี นี้วันก่อนผมก็ได้ไปเจอน้องสองคนนะครับที่เป็นคนไทยนะก็อุตส่าห์จำได้ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับน้องสองสองหกกับน้องอีกคนนึงนะเราพร้อมที่จะไปเกลือกันหรือยังครับคุณผู้ชม สาม สอง หนึ่ง ไป ทุกคนว่า ไอ ดี ผมบั๊กปะผมว่ามาแค่อันแรกเนี่ยมันก็ชื่นใจแล้วนะคือแบบ ไอ ดี กูบั๊กแหละอันเนี้ยจริงๆอ่ะเรามาเริ่มกันที่สีเขียวกันก่อนเลยหนึ่ง สองโอ้นี่ไม่ต้องลุ้นเลยอะเอาจริง อ่ะต่อมานะฮะโอ้โห สีชมพูกันบ้างนะครับคุณผู้ชมหนึ่ง สองและสามครับ โอ้โหหมดเลยฮะไม่ต้องลุ้นอะไรกันเลยทีเดียวสำหรับไอดีนี้ โคตรเกลือเกลือแบบโอ้โหสมกับชื่อตลาดโรงเกลือจริงๆเลยว่ะ Valorant โอเคเดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับ ไอ ดี ที่สองแล้วนะครับผมมีตลาดโรงเกลือกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยผมแทบไม่ได้เล่นเลยนะช่วงนี้นะครับกับ ไอ ดี แจ่วฮอนครับผมถ้าชื่อคุ้นๆเนี่ยไม่ต้องแปลกใจแล้วนะครับแจฮวอนของผมเนี่ยปากแซบที่สุดแล้วนะครับในช่วงที่เล่นนะเราเล่นเราเล่นเราเล่นเรามาเริ่มกันที่ตลาดกลางคืนกันเลยดีกว่าครับ เอาจริงนะ Riot ว่า ไอ ดี กู bug ว่ะเอาจริงคุณเอาอะไรมาให้ผมครับเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยคือแบบผมเปิดไม่ต้องลุ้นเลยสี่อันเอ้ยแต่ดีอยู่อันนี้ดีอยู่นะครับเป็นทีมเอส Vandal ไลเลน่านะอันนี้ก็จริงๆมันไม่มีเอฟเฟกอะไรหรอกแต่ว่ามันยิงดีนะครับแล้วก็ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด วี พี โอ้โหก็ลดมา สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะโอเคเรามาต่อกันที่สีชมพู Premium Edition เลยดีกว่านะครับ บับบับเหมือนเดิมครับผมไม่ต้องลุ้นอะไรเลย ไอ ดี bug นะครับผมยังไงก็ฝากไปแก้ให้หน่อยนะจริงๆอ่ะ skin แต่ละตัวของผมมันก็ไม่ได้เยอะหรอกมันก็อาจจะออกมาแนวเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคลิปนี้นะใครที่จะหาสาระนะครับข้ามไปก่อนเนาะคลิปนี้ไม่มีสาระนะครับอัดมาเล่นๆให้ทุกคนได้ดูกันเฉยๆว่าตลาดกลางคืนของผมมันมีอะไรบ้างแค่นั้นนะครับมาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สามนะครับผมเป็น ไอ ดี หลักเหมือนกันสำหรับซอยจุโอ้แต่ละชื่อซอยจุกระเจียวฮ้อนเป็นไงล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูตลาด สาม สอง หนึ่ง ขอให้มีของดีเถอะตัวเนี้ย อ่ามีสีทองว่ะมีสีทองขอให้เป็นมีดที่เราอยากได้ละกันนะครับแต่โอ้โหอันอื่นนี่ก็แทบจะเกลือมากที่สุดทำไมมันเกลืออย่างนี้วะ Riot เอาจริงเปิดแบบไม่ต้องคิดเลยอะสีเขียวสีฟ้าเนี่ยอุ้ยมินิมากับปีซึมโอ้ยแต่ถ้ามันเป็น Vandal นี่ผมก็ซื้ออยู่นะต่อมาจะเป็นตัวของ Premium Edition สีชมพูกันบ้างนะครับขอของดีๆโอ้โห Gravity Channel โอ้โหมาสอง ไอ ดี แล้วนะครับเมื่อกี้ก็มาอีกอันนึงใช่ไหม ไอ ดี แรกอะมาอันนึงใช่ป่ะ Gravity อะและต่อมาก็จะเป็นสีทองนะครับคุณผู้ชมเราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ
<laughs> Yeah, boy.
เรามาดูร้านค้าปกติไหมเออลืมดูเลยราคาปกติโอ้โหไม่ไม่ต่างกันนะครับเกลือเหมือนกันเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ที่สี่กันเลยดีกว่านะฮะเอาละครับเราเข้ามาที่ ไอ ดี ที่สี่กันแล้วนะครับคุณผู้ชมเรายังไม่ได้ของเลยสักชิ้นนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้ของดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะจำเป็นต้องซื้อของที่มันไม่ดีก็ต้องมารอดูกันนะครับกับ ไอ ดี นี้นะครับผมชื่อว่าโนหนึ่งนั่นเองเนาะอันนี้ก็น่าจะเคยเจอนะครับคนไทยหลายๆคนไอ้นี่ก็ปากแจ๋วอยู่เหมือนกันนะสำหรับ ไอ ดี เนี่ยโอเคมาไม่รอช้าไปดูกันเลยเฮ้ย ไอดีนี้มาว่ะสีชมพูสามชิ้นแต่เราอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะแบบว่าข้างนอกอาจจะสวยงามแต่ข้างในมันอาจจะเป็นเหมือนที่ผ่านมาก็ได้นะสีฟ้าโอ้โหไม่ต้องลุ้นนะครับอุ้ยปีซึมสองช็อตตี้นะครับก็เป็นอีกอันที่สวยอยู่แต่ว่าผมคิดว่าพีรูทสวยกว่านะฮะโอเคเราเปิดสามอันรวดเลยดีกว่าไหมหนึ่ง สอง สามไปฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถือว่ามีของดีมาสำหรับ ไอ ดี ดีนั่นก็คือตัวของ Forsaken นะครับผม Forsaken Vandal ซะด้วยนะ โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skin นะครับที่เคาะค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ยิงดีเป็นอย่างมากนะสำหรับ Forsaken นะครับในราคา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด วี พี แล้วก็อีกอันหนึ่งจริงๆก็ยิงดีเหมือนกันสำหรับ Mega Punk Operator นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน เอาละเรามีของที่เราอยากได้เข้ามาแล้วว่ะ สีทอง เรียกได้ว่าถ้าทองเงี้ยอย่าทองเลยดีกว่า อ่ะอ่ะร้านค้าร้านค้ากันต่อเออร้านค้าก็ไม่มีอะไรดีเลยไม่ไม่ต่างกันเลยก็เป็นเมกะพังกับแบทเอ็กนะครับเป็นมีดของเล่นเนาะโอเคเราไปดู ไอ ดี สุดท้ายกันเลยดีกว่านะฮะและแล้วเราก็มาถึง ไอ ดี สุดท้าย ไอ ดี ที่ห้ากันแล้วนะครับผม ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี แรกที่ผมเล่นเลยนะก็มาจากซีซั่นหนึ่งเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ดูดิดู skin ดิแต่ว่าตอนนี้แทบจะไม่ได้เข้ามาเล่นแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้กับชื่อว่าไลน่านะครับตอนแรกชื่อว่าลินเฉยๆเนาะแต่เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นอะไรนะโอเคเรามาดูตลาดกลางคืน สีทองสองอัน เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าไอดีที่ไม่ค่อยได้เล่นนะเฮ้ย Riot เกินไปหรือเปล่าสีฟ้าไม่ต้องลุ้นเลยฮะโอ้โห ฟืนลายสายฟ้าเหรอแล้วก็อันสีชมพูอันขวามือสุดกันเลยดีกว่านะครับกับ ป๊อปเฮ้ย River Sheriff ลด สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วี พี ถามจริง Riot ไอ ดี สุดท้ายเนี่ยทำไมให้ดีจังเลยอันที่สองครับโอ้โหเป็น Celestial นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้และอันสุดท้ายสีชมพู ก็เป็นตัว River Guardian อีกแล้วนะครับผมโอ้โหเป็น River สองอันติดเลยนะแต่ว่า ลำบากใจอะจริงๆมันมันมันก็ดีทั้งคู่อะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูสีทองกันต่อเลยดีกว่า ปึ๊บ อันนี้อันนี้แย่ครับอันนี้แย่แต่ว่าลดมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะลดมา สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและอันสุดท้ายได้แก่ River Dagger Knife ครับผมเท่ากับตัวนี้เนี่ยเรามี River เข้าจำนวนสามอันด้วยกันนะ โอ้โห เฮ้ยเอาจริงเอาจริงป่ะนี่ทำไมมันของมันดีจังเลยวะ <laughs> ตัวเนี้ย ไอตัวไม่ได้เล่นของโคตรดีเลยไอตัวที่เล่นทุกวันอ่ะไม่มีของอะไรเลยโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะซื้อตัวของ Forsaken ละกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า Forsaken เนี่ยผมเล่นบ่อยนะครับแล้วก็เก็บมาเล่นค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะเป็น skin อีกหนึ่ง skin ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่อยากเติมเงินราคาถูกนะครับตลาดกลางคืนเข้ามาแล้วและใครที่ได้ของดีๆเนี่ยก็อย่าลืมไปเติมที่ Mello Topup ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้สาระหรือว่าไม่ได้อะไรหรอกก็มาดูกันว่างๆเฉยๆแล้วกันเนาะสำหรับตลาดกลางคืนตลาดโรงเกลือของเรานะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองเนาะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับวันนี้ผมฟิลฟิลดิกต้องขอตัวไปฟอกไตก่อนสวัสดีครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดยเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไปกับ Mello Topup นะครับผมร้านบริการเติมเกมที่โคตรจะดีที่สุดในตอนนี้ มีเกมมากมายมากกว่า สิบ เกมนะครับให้เติมรวมถึง Valorant ด้วยนะครับโดยจะมีอยู่ สอง ระบบนะครับให้เลือกเติมไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเข้าทันทีนะครับโดยแจ้งกับแอดมินทางร้านนะครับผมหรือว่าจะเป็นระบบซื้อโค้ดจากทางร้านเนี่ยมาเติมเองนะครับหากใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @mellotopup หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับผมเติมเงินครั้งถัดไปเนี่ยเติมกับ Mello Topup นะครับ